การเลือกกินอาหารแบบไหนช่วยให้คลายความเครียด การเลือกกินอาหารที่เหมาะสม เพราะสารอาหารบางชนิดช่วยทำให้ความเครียดลดลงได้ วันนี้น้องเฮลตี้จะมาแนะนำ 8 อาหารที่ช่วยคลายเครียด ซึ่งมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ข้าว แป้ง หรือธัญพืชที่ไม่ขัดสี อาหารที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตจะช่วยเพิ่มระดับของฮอร์โมนเซโรโทนิน โดยฮอร์โมนนี้จะช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและนอนหลับได้ง่ายขึ้น 2. กล้วย ถั่วเปลือกแข็ง เนื้อสัตว์ และไข่ อาหารเหล่านี้มีกรดอะมิโนทริปโตเฟน ที่เป็นสารตั้งต้นของการผลิตฮอร์โมนเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยทำให้รู้สึกอารมณ์ดี 3. ส้ม หรือฝรั่ง เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และซ่อมแซมร่างกาย ลดความดันโลหิต 4. ชาเขียว ในชาเขียวนั้นมีสารแอลธีไนน์ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยให้สมองผ่อนคลาย จึงช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล 5. ผักโขม อุดมไปด้วยแร่ธาตุแมกนีเซียม ช่วยลดระดับความเครียด ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และช่วยควบคุมความดันโลหิต 6. บรอกโคลี มีวิตามิน B6 และยังมีกรดโฟลิกที่เป็นสารสำคัญในการลดภาวะซึมเศร้า 7. ช็อกโกแลตทำมาจากเมล็ดโกโก้ ซึ่งเป็นแหล่งอุดมด้วยทีโอโบรมีน มีลักษณะคล้ายคาเฟอีน และทีโอฟิลีน ทำให้รู้สึกดีและผ่อนคลาย 8. ปลาแซลมอน มีประโยชน์ในการลดความวิตกกังวล มีสารอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพสมอง ได้แก่วิตามินดี กรดไขมันโอเมก้า DHA 2345 สารอาหารเหล่านี้อาจช่วยควบคุมสารสื่อประสาทโดปามีน และเซโรโทนิน ซึ่งมีคุณสมบัติในการสงบและผ่อนคลาย แม้อาหารข้างต้นจะช่วยลดความเครียด จะช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย อย่างไรก็ตาม ควรรับประทานอาหารให้หลากหลายครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อร่างกาย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข